ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ก็สำหรับคลิปนี้มาตอบคำถามเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของการเอาบ่อบาดาลมาทำเป็นธนาคารน้ำ ว่ามันจะทำให้บ่อเราถล่มไหมบ่อเราพังไหมทำไปแล้วมันจะใช้คืนได้ไหมอ่าหลายท่านก็กลัว อ่าอยากระบายน้ำออกก็อยากอ่าไอ้กลัวก็กลัว ก็สำหรับ อันนี้อ่าขอเตือนก่อนอ่าก่อนตอบคำถามขอเตือนก่อนก็คือพื้นที่ที่ใช้สารเคมีเยอะเพื่อนๆที่ใช้สารเคมีเยอะนะครับ ขอความกรุณาขอความเห็นใจว่าอย่าเอาน้ำลงไปในชั้นบาดาลเลยอ่าก็เหมือนที่เคยบอกว่า ตัวเครือข่ายของน้ำบาดาลเนี่ยมันใหญ่มากพูดได้ว่ามันใหญ่กว่าเขื่อนที่คนเราสร้างอีกอ่าคือมันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นคนที่ดูดเอาน้ำ ขึ้นมาใช้ไม่ใช่แค่เราคนเดียวมีคนอื่นอีกเยอะแยะมากมาย แล้วที่สำคัญคือถ้าเราปล่อยสารเคมีลงไปน้ำบาดาลเนี่ยชั้นบาดาลเนี่ยน้ำในชั้นบาดาลเขาจะไม่มีการกลั่นกรองเหมือนน้ำผิวดินนะครับ คือน้ำผิวดินเหมือนที่เราเห็นใช่ไหม คือเวลาขุดได้น้ำน้ำเขาจะซึมออกมาตามผิวดินแต่ตัวของบาดาลไม่ใช่เขาจะเป็นโพรงเหมือนรูมดคล้ายๆรูมดแบบนั้นคือเป็นโพรงน้ำวิ่งออกมาเลยพุ่งออกมาเลยเพราะฉะนั้น เขาจะไม่มีการกลั่นกรอง ทำให้สารเคมีลงไป ดูดขึ้นมาก็เป็นสารเคมีเต็มๆโดยที่ไม่มีการกลั่นกรองเหมือนน้ำผิวดินถ้าผิวดิน เขาจะมีการกลั่นกรองก็คือการกรองในชั้นผิวดินใช่ไหมก็คือตั้งแต่ลงไปแล้วแหละลงไปก็จะเป็นชั้นหินชั้นทรายปุ๊บเขาก็จะซึมอาศัยการซึม อ่าตอนออกมาเขาก็จะอาศัยการซึมเหมือนกันเวลาเราขุดลึกๆไปแล้วน้ำมันออกมามันก็จะอาศัยการซึมเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเคยเห็นน่าจะเคยเห็นกันทุกคนแหละในเรื่องของน้ำผิวดิน ไอ้นั้นคือมีการกลั่นกรองแต่บาดาลไม่มีนะครับคือน้ำจะพุ่งออกมาเหมือนน้ำก๊อกเลย อ่าแต่เป็นรูเล็กๆอ่าแต่เป็นรูที่มีปริมาณที่เยอะมากบางรูก็อาจจะใหญ่อ่าเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นตาน้ำโพรงน้ำอะไรพวกเนี้ยรูพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เอาเรื่องอยู่ ก็ อ่ามาตอบคำถามต่อคุยกันยาวเลยนี่ต้องรีบไปทำงานด้วย ก็สำหรับคำถามที่ถามว่ามันจะพังไหมมันไม่พังนะครับอ่ามันไม่พัง ก็ถ้าจะพังคือบ่อที่เป็นทำเลทรายอ่าส่วนมากบ่อที่เป็นทำเลทรายช่างเขาจะ ยังไงอ่ะ จะสอดกันพังไปสองเส้นอยู่แล้วอ่ะก็คือกันพังขอบนอกสมมติบ่อห้านิ้วอ่าหมายความผมห้านิ้วข้างในอ่ะเขาจะเป็นสี่นิ้วหรือสามนิ้ว เขาจะ เป็นกันพังข้างนอกก็คือกันทรายกันพังข้างในก็คือเอาไว้สลับอ่าใช้อ่าใน ส่วนของบาดาลอ่าส่วนมากช่างเขาก็จะแก้ให้แล้วถ้าช่างเขาไม่ได้แก้ก็มีโอกาสพังค่อนข้างสูง จะรู้ได้ยังไงว่า บ่อของเรามันเป็นทำเลทราย พวกบ่อทำเลทรายเนี่ยเวลาดูดขึ้นมามันจะมีทรายออกมาตลอดเลยนะครับอ่า ที่เห็นได้ชัดก็คือพวกที่ใช้ submerse ดูดมาที่เขาว่า submerse ดูดไปพังบ่อยอะไรแบบนี้ก็คือบ่อที่เป็นทำเลทรายนะครับ คือมันจะมีทรายไหลลงไปตลอดบางทีเหมือนที่ผมบอกก็คือ ลงกันพังไปสองชั้นแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ บ่อพวกนี้ถ้าปล่อยน้ำจากข้างบนเนี่ยลงไปโอกาสพังแน่นอนอ่าโอกาสพังสูงมาก สำหรับอ่าเรื่องของ อ่าการทำเป็นธนาคารน้ำคือผมว่าไม่ควรที่จะเอามาทำเลยอ่าถ้าบ่อที่เป็นประเภทนี้ถ้าบ่อที่ดูดไปแล้วปกติไม่มีอะไรออกมาไม่มีเศษดินออกมาบ่อแบบนั้นอะทำได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วมันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ผมก็เสียวๆอยู่นะอาจารย์แกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แกคิดว่ามันไม่น่าพัง คืออันนี้เป็นการจงใจของช่างเลยเขาอยากได้น้ำเยอะ คือเขาไม่ได้กรีดท่อกันพังแต่เขาลงท่อกันพังไปให้อ่า ยังไงอ่ะ ก่อนที่จะถึงดินดานมันจะเป็นสายน้ำของน้ำผิวดินอ่ะเขาจะลงไปถึงแค่ตรงตรงนั้นนะครับ อ่าแล้วมันจะมีสายน้ำของน้ำผิวดินเนี่ยออกมาตลอดเลย อ่าคือเขาต้องการที่จะให้ได้น้ำในปริมาณที่เยอะคือน้ำผิวดินกับบาดาลมารวมกัน อ่าแล้วก็ มันจะช่วยในเรื่องของอ่ายังไงอะ ทำให้น้ำผิวดินแบบเหมือนมีการเติมเต็มตลอดอยู่ด้วยอ่าบางช่างเขาก็คือใช้วิธีนี้เขาไม่ได้ใช้การกรีดเขาจะไม่ลงกันพังไปจนสุดดินดานเขาจะลงถึงแค่อ่าตัวสายน้ำอะครับอ่าสายน้ำของน้ำผิวดิน พวกนี้อาจจะทำให้พังเหมือนกันนะครับแต่บ่อพวกนี้จะสังเกตได้เวลาดูดมันจะมีเศษดินขึ้นมาเล็กน้อยเหมือนกันเพราะว่ามัน ตัวกันพังมันไปจบตรงสายน้ำพอดีไงมันก็จะมีทรายร่วงลงไปเล็กน้อยแต่ <coughs> ทรายมันจะไม่เยอะเหมือน ตัวบ่อที่เป็นทำเลทรายนะครับคือมันมีน้อยมาก เราอาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แบบน้อยอะมันคือมันน้อยจริงๆอ่ะอ่า แต่มันก็พอมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะบ่อพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะถล่มเหมือนกันอ่าแต่อาจารย์ว่าไม่น่าถล่มนะ <laughs> อันนี้นั่งคุยกับแกอยู่แกว่าพวกนี้ก็คือ มันถล่มยากอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าดินข้างล่างอ่ะมันแข็งอ่ามันถล่มยาก ก็ ยังไงอ่ะถ้ารู้ว่าบ่อแบบมีทรายอยู่ใช่ไหมก็ไม่ควรที่จะ อ่าเอามาทำเป็นธนาคารน้ำผมว่าน่าจะอุ่นใจที่สุดถึงจะเป็นอ่า ทรายน้ำจากชั้นผิวดินก็ช่างอ่าก็เอาให้อุ่นใจดีกว่าเนาะกลัวบ่อพังเหมือนกันบ่อพังมันก็หมดไปหลายหมื่นนะ <laughs> โอเคครับก็คุยกันยาวเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้